น้องที่สอบปราบปรามปี หกแปด ลองดูโจทย์ข้อนี้ครับน้องข้อนี้เป็นหนึ่งข้อที่มีสูตรลัดแต่น้องหลายคนเนี่ยยังพลาดอยู่ข้อนี้เป็นไงเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้ในสามสิบวิครับอย่างโจทย์ข้อนี้เขาถามเราสั้นมากๆเลยนะถามแค่ว่าข้อใดเนี่ยมีค่ามากที่สุดคราวนี้เวลาน้องเจอครับกติกาน้องก็จะบอกว่าโอ้โหพี่บัสนี่อะไรเนี่ยสองยกกำลังสี่สิบแปด สามยกกำลังสามสิบหก ห้ายกกำลังยี่สิบสี่เจ็ดยกกำลังสิบสองน้องก็จะบอกว่าโอ้โหพี่บัสเป็นไงตัวเลขอย่างเยอะอย่างนี้เนี่ยผมคูณจนหัวบวมแน่นอนใจล่มๆครับน้องเรื่องนี้มีเพียงแค่สองขั้นตอนเป็นเทคนิคลัดครับเวลาที่น้องหลายคนคิดตรงๆเนี่ยมันก็ต้องคูณเลขไปเรื่อยๆเช่นสองคูณกันทั้งหมดอยู่สี่สิบแปดครั้งถูกต้องไหมแต่เราไม่ทำวิธีนี้ครับเราใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าเอาหอรมอมาตัดครับน้องความหมายคืออย่างนี้ให้เราสังเกตแค่ตัวเลขชี้กำลังครับแก๊งนี้เห็นไหมให้สังเกตก้อนนี้เวลาที่เราสังเกตก้อนแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากตัวเลขมันเยอะเราสามารถทำการลดรูปง่ายๆโดยเวลาลดรูปเราจะต้องไปทั้งขบวนครับให้น้องลองคิดภาพก่อนว่าน้องสามารถใช้เลขอะไรมาตัดได้อ่าน้องสามารถใช้เลขอะไรได้ครับเอาทั้งสี่ตัวเนอะใช้เลขอะไรใช้แม่แม่สิบสองครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้แม่สิบสองปุ๊บก็ก็จะกลายเป็นสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปดแล้วยังไงต่อพี่บัสเข้าสู่ขั้นตอนที่สองง่ายๆครับน้องขั้นตอนที่สองก็คือเราสรุปเลยครับเหมือนก้อนแรกกลายเป็นสองกำลังสี่เหมือนก้อนสองกลายเป็นสามกำลังสามเหมือนก้อนสามกลายเป็นห้ากำลังสองและเหมือนก้อนสุดท้ายกลายเป็นเจ็ดยกกำลังหนึ่งคราวนี้น้องก็ทำการสรุปเลยครับเช่นสองกำลังสี่คือสอง สี่ แปด สิบหก สามกำลังสามคือสามคูณกันสามตัวสามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ห้ากำลังสองคือห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าแล้วก็จบที่ได้เลขเจ็ดโจทย์ถามข้อใดมากสุดในนี้คือเลขยี่สิบเจ็ดตอบทันทีตอบเบอร์เบอร์เบอร์สองเรียบร้อยครับคราวนี้น้องรู้เทคนิคปุ๊บโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอะคราวนี้ขออีกหนึ่งข้อแบบไวๆแต่โจทย์เนี่ยเขาถามอะไรน้องถามหาค่าน้อยครับคราวนี้เมื่อโจทย์ถามหาค่าน้อยเป็นไงครับน้องตั้งสติเออเบาๆปะลุยพร้อมกันเจอเลขแบบนี้พี่บัสน่ากลัวแน่นอนใจเย็นๆเราสามารถใช้เลขหรือว่าใช้แม่อะไรมาตัดได้ครับใช้แม่อะไรดีแม่ห้าไหมเออแม่ห้า ห้า สามสิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า หก สามสิบอันนี้เป็นอะไรเอออันนี้เป็นเหลือเป็นสิบครับคราวนี้เราก็จะได้เลขระดับหนึ่งแล้วคราวนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่สองสรุปเลขครับกลายเป็นสองยกกำลังสิบ สามยกกำลังหก ห้ายกกำลังสี่ เจ็ดยกกำลังสามครับและเมื่อเราเจอลักษณะประมาณแบบนี้สองยกกำลังสิบคือสอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หก สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สอง ห้า หก ห้า หนึ่ง สอง และหนึ่งศูนย์สองสี่ครับนี่หนึ่งศูนย์ สอง สี่ สามยกกำลังหกคืออะไรครับน้องสามยกกำลังหกคือเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าครับไวๆเลยน้องห้ายกกำลังสี่คือหกร้อยยี่สิบห้าและเจ็ดยกกำลังสามคือเลขสามสี่สามครับปึ๊บนี่สามสี่สามหน่อยโจทย์ถามครับน้องอ่าเขาถามอะไรน้องเขาถามตัวที่มีค่าน้อยที่สุดในที่นี้ตัวน้อยสุดคือสามสี่สามข้อนี้ตอบสบายๆตอบเบอร์เบอร์เบอร์สี่แค่นี้แหละยากไหมน้องไม่ได้ยากเลยนะเออเพียงแค่ว่าเรารู้เทคนิคอย่างที่พี่บัสบอกพวกเราเสมอน้องว่าคนที่จะสอบติดเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่เก่งเขาวัดกันว่าเราทำทันหรือเปล่าในเวลาที่จำกัดดังนั้นการรู้เทคนิคคือคนที่ได้เปรียบคราวนี้พี่บัสขอทิ้งโจทย์หนึ่งข้อไว้ให้กับพวกเราโจทย์ข้อนี้ควรต้องตอบอะไรหนึ่ง สอง สามหรือสี่อย่าลืมนะโจทย์ข้อนี้ถามหาค่ามากที่สุดใครที่ตอบในคอมเมนต์เดี๋ยวพี่บัสจะไล่ตอบว่าน้องตอบถูกหรือตอบผิดเราจะได้แก้ไขให้ตอนนี้เปิดฤดูการสอบปราบปรามอย่างเป็นทางการแล้วนะครับดังนั้นใครที่อยากสอบติดกดติดตามช่องพี่บัสไว้แล้วเจอกับพี่บัสที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อนสวัสดีครับ